นั่งรถผ่านมาหลายพันโค้ง บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม วันนี้เราพามาไกลถึง “แม่ฮ่องสอน” เมืองที่มีหมอกมาหยอกล้อทั้งวัน นอกจากความสวยงามของธรรมชาติแล้ว อาหารของที่นี่ยังแปลกตา เพราะเป็นจังหวัดที่มีชาติพันธุ์หลากหลาย ซึ่งวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกันค่ะ ขอเริ่มต้นด้วยวัตถุดิบพื้นเมืองอย่าง “ถั่วลายเสือ” เป็นถั่วที่มีทุกพื้นที่ของ “แม่ฮ่องสอน” โดยจะนำถั่วสายพันธุ์พื้นเมืองมาคั่วกับเกลือสินเธาว์จนสุก รสชาติเค็มๆ มันๆ เคี้ยวเพลินดีมาก แถมราคาไม่แพง ซื้อเป็นของฝากได้สบาย มาต่อกันที่ “บ้านเมืองปอน” เพื่อชิมอาหารท้องถิ่นของชาวไทยใหญ่ ที่นี่โดดเด่นเรื่องการนำสมุนไพรมาทำเป็นอาหาร ตามแบบฉบับโบราณที่ว่า กินอาหารให้เป็นยา อย่างเมนูไก่อุ๊บ ที่นำสมุนไพรและเครื่องเทศมาตำจนเข้ากัน แล้วผัดกับเนื้อไก่จนสุก รสชาติเผ็ดเค็มกำลังดี กินแล้วไม่แน่นท้อง นอกจากนั้นยังมีเนื้อตำ หน่อโก้ และขนมหวานท้องถิ่นอย่าง ข้าวมุนควย หรือขนมวง รสชาติหวานหอมและอร่อยมากๆ อาหารพื้นเมืองอีกแห่งที่อยากเล่าอยู่ที่ชุมชนบ้านอูบ ชุมชนน่ารักน่ารักของชาวละว้า กับเมนูเด็ดที่เรียกว่า โต๊ะสะเบือก ที่ใครมาพักหรือมาเที่ยวต้องได้กินทุกคราว เป็นยำรสชาติพื้นเมืองแท้ๆ ทำจากเนื้อสัตว์ต้มจนนุ่มกับสมุนไพร นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมกับสมุนไพรอีกหลายชนิด ก่อนราดด้วยน้ำซุปและน้ำยำ ที่ทำจากพริกขี้หนูเผาตำกับเกลือ ปิดท้ายด้วยผักหอมๆ เป็นยำรสชาติที่กินได้ไม่เบื่อ นอกจากนั้นยังมีน้ำพริกผักอีหลึง ผัดผักเชียงดา และไข่เจียวเอาไว้กินแกล้ม ปิดท้ายกับกาแฟดริปหอมๆ ชมบรรยากาศยามเช้าที่หมอกลอยล่องให้เห็นจนชินตา และนี่คือ “แม่ฮ่องสอน” เมืองที่สอนให้เรารู้ว่า การกินอาหารเป็นยานั้นดีอย่างไร